สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกผักในกระมังค่ะ ส่วนผักที่เราแนะนำจะมาปลูกในวันนี้แรดิชิโอทรงกลมค่ะ สายพันธุ์นี้เขาก็มาจากต่างประเทศค่ะ ชิโครีทรงกลมค่ะ สายพันธุ์นี้เขาจะเป็นผักกระถอมหรือกระหล่ำปีเราไม่แน่ใจค่ะ เราก็มาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ กระมังเราควรเจาะรูทุกครั้งค่ะ และดินร่วนค่ะ เราจะใส่ทรายค่ะ เพื่อให้เขามีความชื้น เขาจะงอกไวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีดินร่วน เราสามารถใช้ดินปลูกผักก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นดินก้ามปูก็ได้ค่ะ แต่ดินจะต้องละเอียดสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เราก็เขี่ยดินให้เสมอค่ะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขามีขนาดเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเตรียมดินอย่างดีเลยค่ะ เราจะมาเพิ่มด้วยขุยมะพร้าวค่ะ เพื่อให้หน้าดินมีความชื้นค่ะ ถ้าหน้าดินของเรามีความชื้น เมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปเขาจะงอกออกมาไวมากค่ะ อัตราการงอกของเขาจะมีสูงมากๆค่ะ ถ้าเราเตรียมดินไม่ดี เขาจะงอกยากมากๆค่ะ เผลอๆเขาไม่งอกก็มีค่ะ ค่ะ เราจะโรยขุยมะพร้าวที่เราได้แช่น้ำไว้ค่ะ และรดน้ำตามอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดพันธุ์เรดิชิโอทรงกลมมาปลูกได้เลยค่ะ การเตรียมดินมีความสำคัญมากๆค่ะ ถ้าเตรียมดินดี เมล็ดพันธุ์ของเราก็จะงอกออกมาไวและออกมาเยอะค่ะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเราค่ะ เรดิชิโอทรงกลมค่ะ สายพันธุ์นี้มาจากเมืองนอกเลยค่ะ สายพันธุ์นี้มาจากต่างประเทศค่ะ การปลูกอาจจะค่อนข้างจะยากสักเล็กน้อยค่ะ แต่เราปลูกใส่กระมังค่ะ เราจะควบคุมความชื้นได้ดีค่ะ เขาก็เป็นดีพอสมควรค่ะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขามีขนาดเล็กมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆกลัวเขาจะไม่งอก เราควรจะนำไปอบก่อนก็ได้ค่ะ เราควรจะวางกระดาษเช็ดชู่และฉีดน้ำ นำเมล็ดพันธุ์ไปวางในกล่องค่ะ และปิดฝาไว้ประมาณวันถึง2วันค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาก็จะเริ่มงอก เราก็นำมาปลูกได้ค่ะ ค่ะ เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยค่ะ สายพันธุ์นี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับผักกาดหอมหรือกะหล่ำปีค่ะ ค่ะ หว่านไปประมาณ 2-3 วันค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาก็เริ่มขึ้นค่ะ เราก็มาคลุมหน้าดินด้วยขุยมะพร้าวอีกทีค่ะ เพื่อให้หน้าดินชื้น อัตราการงอกเขาจะได้งอกออกมาประมาณ 100% เลยค่ะ เมื่อใส่ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเก็บไว้ที่ร่มรำไรค่ะ การปลูกผักในกะละมังก็ดีอย่างค่ะ เราสามารถควบคุมความชื้นของเขาได้ดีค่ะ ประมาณ 2-3 วันเมล็ดพันธุ์ของเขาก็เริ่มงอกค่ะ ส่วนตรงนี้อายุของเขาประมาณ 3-4 สัปดาห์ค่ะ เขาก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะ เรื่องของแมลงค่ะ แมลงต่างๆจะมารบกวนเขาง่ายมากค่ะ เพราะเขามีใบที่อ่อนค่ะ ถ้าเขามีแมลงมารบกวน เราควรจะหาสมุนไพรนำมาฉีดให้เขาค่ะ ส่วนสมุนไพรเราควรจะฉีดทุก 5-7 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ ถ้าแมลงลงเยอะ เราควรจะฉีดประมาณ 3-4 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ การปลูกแรดิชชิโอทรงกลมก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้ามีแมลงมารบกวน เราควรจะฉีดยาให้สม่ำเสมอค่ะ หรือเราควรจะแยกเขาไปปลูกที่อื่นค่ะ เพราะต้นของเขาพอจะปลูกได้แล้วค่ะ ส่วนอายุของเขาที่เก็บเกี่ยวได้ก็อยู่ราวๆ 45-50 วันค่ะ เราก็เก็บมารับประทานได้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ